นี่คือคาเฟ่ลับเปิดใหม่ในขอนแก่นเปลี่ยนจากตึกร้างเป็นคาเฟ่สไตล์ลอฟต์โคตรเท่กำลังหาอะไรใหม่ๆ
ที่ ใคร
save คลิปนี้ไว้ได้เลย
เฮียเป้ารีวิว
เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่แก๊งเฮียเป้าตั้งตารอคอยเห็นว่าที่ร้านก็มีครัวซองที่หน้าเหมือนข้าวปั้นด้วยตอนนี้น้องมาแรงมากชื่อโคนิกิริข้างในจะมีความนุ่มแน่นฟูเลยทุกคนรสชาติก็จะมีความหอมหอมๆนมนิดหน่อยด้วยสายคาเฟ่ทำคอนเทนต์นะต้องมาเลยกับร้านนี้บรรยากาศร้านจะเป็นสไตล์ลอฟต์แบบปูนเปลือยมีความเท่อยู่ในตัวถ่ายรูปมุมไหนก็คือสวยเฮียเป้าเห็นแสงสวยจนต้องลั่นชัตเตอร์แบบรัวๆเลยจริงๆ
และ คือ คือ รถ และ มัน คือ แก๊ง จริง
ตึกนี้จะมี สาม ชั้นเลยนะเพื่อนๆสองชั้นแรกจะเป็น
ๆโดย
indoor แบบมีแอร์แอบเห็นว่ามีห้องประชุมด้วยนะถ้าเราเดินขึ้นไปชั้น
และ แต่
สาม นิดหน่อยจะเป็นโซน
ก็จะ
outdoor ที่นั่งรับลมชมวิวถ่ายรูปแบบเก๋ๆว่าถ้ามานั่งตอนเย็นรับลมแบบชิลๆนี่คือดีเลยสำรวจ
คิด พอ
สาม ชั้นเรียบร้อยก็มานั่งจิบกาแฟแบบเบาๆก่อนทางร้านจะเป็นคาเฟ่กึ่งบาร์ตั้งแต่
คือ เปิด
สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะที่ทุกคนเห็นว่าเหมือนตึกสร้างไม่เสร็จแต่จริงๆ
และ
คือเท่มากๆร้าน
กับ
Onxet คาเฟ่บาร์ขวาสามแยกบ้านสี่ฐานตรงซอยพรประธานหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ
เลี้ยว อยู่